ถ้านักการเมืองส่วนใหญ่เชื่อถือไม่ได้ การเลือกตั้งครั้งนี้ควรเลือกไม่โหวตใครเลย หรือจำเป็นต้องเลือกหนึ่งพรรคที่ดูดีมีประโยชน์และจำเป็นที่สุดในตอนนี้มากกว่ากันครับ
เอาง่ายๆคือ เอาที่มันชั่วน้อยที่สุดหรือไม่ก็ไอ้ที่มันทำประโยชน์ให้แผ่นดินนี้มากที่สุด
ที่เห็นภาพใช่ไหมครับ
ใช่ที่จับต้องได้เท่านั้นละพอแล้ว เพราะถ้าจะมาบอกว่าเอาคนดีนะไม่มีจริงหรอกนักการเมืองดีไม่มี
อืม
ขนาดประเทศสหรัฐมันยังไม่มีเลยไอ้นักการเมืองที่บอกว่าเป็นพ่อของประชาธิปไตยก็ดูสิ
โอ้โหไปถล่มยับแบบยึด
ก็นั่นน่ะถึงได้บอกว่ามันไม่มี ไอ้นักการเมืองไอ้พรรคที่ออกมาบอกว่ารั้วไม่ต้องไปทำรั้วเขมรกับไทยไม่ต้องทำก็ขนาดไอ้เวียดนามมันยังทำเลยอเมริกาที่บอกว่าเป็นพ่อมึงยังทำเลยรั้วป้องกันไอ้ อะไรนะ ไอ้โคลอมเบีย
ครับ
เนี่ย เขาทำสูงยาวไม่ให้คนโคลอมเบียมาบุกรุกประเทศเขาอะ
อืม
ไม่ให้ประชาชนทะลักเข้ามาเนี่ย
ครับ
แล้วทำไมไทยจะทำรั้วกั้นเขมรไม่ได้
งบประมาณ
มันเกิดอะไรขึ้น นะ
งบประมาณไม่พอฮะหลวงปู่
ไม่ใช่ ถ้ามันทำได้ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันจะขัดผลประโยชน์กับฝ่ายคือถ้าไม่ทำเนี่ยเงินมันก็จะไหลเข้าไหลออกได้ง่ายสะดวกไงแต่พอทำปุ๊บเนี่ยเงินมันไหลต้องผ่านการตรวจสอบไง
<laughs> ครับ มันมีกำแพงกั้นแล้วทีนี้ก็ผ่านไม่ได้แอบไม่ได้แล้วทีเนี้ย
ใช่ เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าสรุปก็คือ
เลือก
คบนักการเมืองก็คือเหมือนก็คบเด็กเด็กสร้างบ้านเนี่ย
<laughs>
มันพูดอะไรก็ต้องเอาล้านหารน่ะจบ